สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ชิงโชคโอกาสทอง ท่านที่เกิดปีแพะ เปิดดวงประจำเดือนพฤษภาคม 2566 คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงสำหรับท่านที่เกิดปีมะแมในเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ คนเกิดปีมะแมหรือปีแพะเรียกได้ว่าโชคมาแล้วทางด้านเรื่องการเงิน ส่วนการลงทุนให้เน้นความปลอดภัย และเรื่องการงานยังต้องวิเคราะห์อยู่นะคะ ก่อนอื่นเลย ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่ด้านล่างค่ะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุด3จุดทางด้านขวามือนะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ มาเริ่มกันเลยที่เรื่องของการเงินค่ะ ในเดือนพฤษภาคมนี้ การเสี่ยงโชค การชิงรางวัล การแข่งขันต่างๆ มีเกณฑ์นำโชคและโอกาสที่ดีมาให้มากๆ ให้เตรียมตัวรับโชคกันได้เลยนะคะ ส่วนเรื่องการงานค่ะ อุปสรรคปัญหาถือว่าเป็นบททดสอบ ฉะนั้นให้คอยปรึกษาหัวหน้างาน จะทำให้ได้รับการแก้ไขที่ถูกทาง โดยต้องมีไอเดียในการปรึกษา หรือการวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ เพื่อการตกผลึกในด้านความคิด แล้วการทำงานจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ เรื่องราวการลงทุนนะคะ ต้องดูภาพรวมของการลงทุนให้ดีๆ บทวิเคราะห์ที่จะนำเงินไปลงทุน ให้เน้นการลงทุนที่มีปันผลดีไปก่อน เดือนพฤษภาคมนี้เด่นในการลงทุนหุ้นปันผลดี หุ้น เซ็ต HD และหุ้นกู้ที่มีเรตติ้งดีๆนะคะ ทีนี้มาถึงเรื่องราวที่ต้องขอเตือนว่าต้องระวังกันหน่อย ก็จะเป็นในเรื่องของการพูดการจาการเจรจาที่ไม่ชัดเจน และก็ปัญหาในเรื่องราวความรักด้วยค่ะ แล้วเราก็มาส่งท้ายกันที่เคล็ดลับเสริมดวงกันหน่อยนะคะ แนะนำให้ไปไหว้ท้าวจตุโลกบาลทั้ง4 หรือที่ภาษาจีนเรียกกันว่าซี่ไต่เทียงอวง ที่วัดจีนหรือศาลเจ้าทั่วประเทศ จะช่วยเสริมดวงชะตาของท่านได้ในเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงประจำเดือนพฤษภาคมสำหรับท่านที่เกิดในปีมะแมหรือปีแพะนั่นเองนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ